สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะแน่นอนเพื่อนๆเห็นตัว display ของเรานะฮะรวมถึงตัวกล่องนี้ต้องรู้แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาทดสอบกราฟิกการ์ดกันตัวนี้เป็นกราฟิกการ์ดตัวใหม่นะ ที่อยู่ในซีรีส์7นะครับเป็นตัว 750 Ti ซึ่งตัวนี้ทาง Galaxy เขาก็ นำมาใช้เขาเรียกว่ามาปั๊มตาแบรนด์ตัวเองนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนในรูปแบบของ sink ใหม่นะครับซึ่งหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีนึงทีนี้เรามาดูตัวหน้ากล่องก่อนนะฮะ ตัวหน้ากล่องครับนี่ก็จะมีโลโก้ Galaxy อยู่นะฮะอยู่ตรงกลาง นะครับตรงนี้เขาจะเป็นฟีเจอร์ของเขานะฮะรองรับ display นี่3จอนะฮะ Custom Cooling นะครับแล้วก็มีแรมที่2จิกด้วยกันด้านล่างก็เป็นฟีเจอร์ของเขาครับนี่ PhysX DirectX 11 TXAA นะฮะ ด้านข้าง ก็จะเป็น โลโก้นะฮะของทาง NVIDIA แล้วก็ Galaxy สองฝั่งนะครับตรงนี้ก็จะบอกฝั่งนี้เขาจะบอกถึงพอร์ตการเชื่อมต่อเห็นอย่างนี้แล้วกินเนื้อที่2สล็อตนะครับแต่ว่าในการติดตั้งของช่อง PCI เนี่ยจะมีแค่ช่องเดียวนะครับนี่ก็จะมีช่องของต่อ VGA HDMI นะฮะแล้วก็ DVI-D นะครับ1พอร์ต นี่ด้านบนตรงนี้เขาจะบอกว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะโอเคเรามาดูกันข้างหลังต่อเนาะที่พลาดไป ข้างหลังครับก็จะเป็นในเรื่องของ ฟีเจอร์นะครับของทาง Galaxy เองนะฮะก็หลายๆอย่างครับใช้ในเรื่องของ PC Entertainment นะครับต่างๆนี่เชื่อมต่อหลายจอนะครับเขาจะบอกไว้คือจะบอกว่าหน้ากล่องเขาไม่ได้มีเขียนว่าเป็นตัว OC นะแต่ว่า ตัวปั๊มตรงนี้นะฮะเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น GTX 750 Ti OC นะครับนี่เขาจะเขียนไว้เล็กๆตรงนี้นะฮะ แต่แปลกว่าทำไมตัวกล่องถึงไม่บอกว่าเป็นตัว OC โอเคเราไปดูข้างในกัน ตัว OC เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะ รู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัว OC คืออะไรตัว OC ก็คือตัวที่ overclock มาจากทางโรงงานแล้วนะครับก็อย่างถ้า750 Ti ตัวนี้ของเดิมเนี่ยวิ่งอยู่ที่800 เมกสมมุตินะฮะตัวนี้ถ้ามีการ OC ขึ้นก็จะวิ่งที่850หรือ900อะไรประมาณนี้ นะฮะ โอเคต่อมาเปิดมาเราก็เจอตัวคู่มือนะครับ การใช้งานเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย นะฮะแล้วก็ DVD นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นการ์ด เล็กมาก นี่ คือเล็กจริงๆนะเล็กเล็กมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ฮะ มากับซองกันไฟฟ้าสถิตนะครับ นี่ วาร์ปมาแล้ว เล็กมากๆ 750 นะ Ti ด้วยอ่ะ 750 Ti เล็กมากๆ นี่ฮะ ให้ดูก่อนว่าใช้พื้นที่การติดตั้ง 1 สล็อต แต่กินพื้นที่การใช้งาน 2 สล็อตนะฮะ เพราะตัว sink เขาจะหนามากเลยเปรียบเทียบดู นี่ เขาจะหนาอยู่ นะฮะโอเคเรามาพูดถึงตัวดีไซน์ให้ดูข้างหลังก่อน <laughs> PCB ผมให้ดูตัวแผง PCB นะ คือเล็กมากๆ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชิปตัวใหม่ นะฮะที่จะใช้ในซีรีส์ของซีรีส์8ที่จะมีในอนาคตอีกด้วยนะครับ ซึ่งชิปตัวนี้ที่เขาใช้จะเป็นชิปของ Maxwell นะครับ ก็แน่นอนละว่าน่าจะเอาไปใช้ในรุ่นของซีรีส์8ที่จะออกมา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> นะฮะ ตัวด้านหลังก็นี่ฮะจะมีน็อตยึดตัว sink ไว้นะครับ เรามาดูด้านหน้าของตัว sink กัน ตัว sink มีความหนา หนาพอสมควรเลย จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ กินพื้นที่ ทั้งแผงเลยนะฮะ จะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่1ตัว ตัวพัดลมนี่ ดูท่าจะแข็งแรงอยู่นะ ถึงจะตัวเล็กแต่จิ๋วน่าจะแจ๋ว คือตัว sink เนี่ย ถ้ามีเขาเรียกว่าเป็น sink ที่ใหญ่นะ มันจะเป็นฟินแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ลึกด้วยนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆ ถ้ามันมีความสกปรกหรือว่ามีฝุ่นน่ะ ก็สามารถแกะได้นะ เพราะเขาจะมีน็อตมาให้ยึด2ตัว นะครับ ก็เอาฝาครอบออกแล้วก็หาอะไรเป่าซะ คือทำความสะอาดง่ายนะ ถ้า sink เจอ sink อย่างนี้ ตัว sink ยังไม่มีท่อ heat pipe นะ จะเป็น sink แบบ sink อลูใหญ่ๆเลยนะครับ ปิดทั้งบอร์ด ตัว body ของเขาจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แล้วก็มีพลาสติกปิดด้านบนนะฮะ มีเขียนว่า Galaxy อยู่ด้วย ตัวพัดลมก็มี และนี่ครับ เขาจะเขียนว่า GeForce GTX 700 Series นะครับ PCI Express 3.0 หลังจากที่เราเคยสัญญาไว้ครับว่าจะเอาตัว 750 หรือว่า 750 Ti เนี่ยที่เพิ่งออกมาเนี่ยเอามาทำการทดสอบเรื่องเล่นเกม เดี๋ยวผมจะขอไปติดตั้งนะฮะ แล้วก็เอามาทดสอบการเล่นเกมกันกับเกม Battlefield 4 นะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของ GPU Z กันดีกว่าครับ จะเป็นสเปคของ GTX 750 Ti นี่ตรงนี้เลยเขาจะเขียนว่าเป็น GPU ในชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า GM 107 นะฮะ Name ก็เป็น GeForce GTX 750 Ti นะครับ นี่ฮะ เป็น GDDR5 นะครับ ถัดลงมาก็ GPU clock จะอยู่ที่ 1072 นะฮะ ก็จะมี clock ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่สูงมาก ซึ่งของเดิมนะฮะจะเป็น GPU clock อยู่ที่ 1020 นะครับ นี่ก็ boost อยู่ที่ 1150 นะฮะ SLI เราไม่ได้ต่อไว้นะครับ ไม่มีพอร์ตนะฮะ ก็ โดยหลักๆ สเปคประมาณนี้ โอเค เราไปดูในหน้า เซนเซอร์นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้คือเราเปิดทิ้งไว้เฉยที่อุณหภูมิห้อง 24 องศานะครับ ตอนนี้ความร้อนก็อยู่ที่ 28 เอ๊ะทำไมมัน ร้อนนิดเดียวเองล่ะ เจ๋งเลย ก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมาทดสอบในเรื่องของความร้อนอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ คือตอนนี้เราเปิดทิ้งไว้เฉยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของเกม Battlefield 4 กันดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในตัวเกมแล้ว ตอนนี้ผมเซตเป็น Ultra เลยนะ ก็คืออยากสายโหด <laughs> ตอนนี้เปิดตรง frame rate ไว้ ค่า frame rate ตอนนี้อยู่ที่ 30 นะฮะ ก็คือมันอยู่หน้าปกติ 30 นะครับ 30 ถ้าเทียบกับพวกงานดูทั่วไปก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ถ้าจะให้ลื่นจริงต้อง 60 นะฮะ 60 ขึ้น เฮ้ย Ultra เล่นได้อะแต่เป็น 30 อะ เดี๋ยวเราลองไป boost ซิ ต้องมีการปรับลดค่า DPI ด่วนเลยฮะ โอเค ได้ละ นี่ฮะ แต่การเล่น คือ frame rate จะอยู่ที่ 30 ตลอดเลยนะ คือจะมีอาการหน่วงๆนิดหน่อยนะ คือแบบ มันไม่หน่วงมาก แต่คือจะดูรู้ว่าสะบัดแล้วกระตุกเนี่ยฮะ คือภาพมันจะไม่ smooth นั่นเอง นะฮะ ขอวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวตายเอา นี่ฮะ คือ frame rate อยู่ที่ 30 ไม่ลดแล้ว มีขึ้นเป็น 40 แล้ว ขึ้นเป็น 40 หน่อยๆแล้ว นะฮะ โอ้ลองโอ้เลยเมื่อกี้ เฮ้ย ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่า มันจะเสียอรรถรสในการเล่นไปตรงที่ว่ามันรู้สึกภาพแบบ โอเคอะมันจะหน่วงหน่วงกระตุกนิดๆนะฮะ คือมันไม่ใช่ว่ากระตุกแบบกระตุกเวอร์แบบ เดินอยู่แล้วไปโผล่อีกที่นึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามัน เนี่ยฮะจังหวะการหมุน มันจะรู้เลยว่าภาพไม่ smooth นะฮะ แต่เล่นได้นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสและอยากได้ภาพสวย ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปปรับแบบว่าระดับ high ดูแล้วกัน คือตอนนี้ที่ผมคิดว่าถ้าชอบที่สุดอะแล้วเล่นแล้วว่า สนุกมือที่สุดแล้วก็ smooth ที่สุดคือ frame rate ต้อง 60 ขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เราปรับที่ high ดู โอเค ตอนนี้เรามาที่ high อ่ะ ดีขึ้นนะ ดู อ่ะ หมุน หมุนให้ดูแบบ รู้สึกว่า ไม่มีปัญหาแล้วนะ นี่ เย้ นะครับ ก็ลื่นอ่ะ ลื่นขึ้นเยอะอ่ะ frame rate ก็ 40 ปลายๆ 50 ต้นๆ 50 ปลายๆ ได้เนาะ โอเค ไม่อยากขับอ่ะ ให้คนอื่นขับได้ไหม นี่ฮะ smooth เลย เอาเออขับกันขนาดนี้ ตอนนี้ frame rate ก็อยู่ราวๆ 50 ต้นๆ เดี๋ยวเราไปดู ต่ำลงมาอีกนิดนึง คือ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าจากการปรับ High หรือ Ultra ถ้าคือ เราเล่นจริงๆอ่ะถ้ามันติดแค่นิดเดียวคือตรงที่ว่าภาพสวยแต่เวลาผมเล่นอ่ะผมไม่ค่อยได้มองนะว่าภาพสวยไม่สวยคือใจเราจะอยู่ที่ในเกมอย่างเดียวนะฮะบรรยากาศภายนอกเราไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ medium ไม่ว่าจะ medium ภาพมันก็ยังโอเคคือเราเน้นความมันมากกว่าภาพสวยนะถ้าเป็นความรู้สึกผมเอง เราไปชนเขาตายขอโทษนะฮะอ๋อขอโทษ ชนตายเลยอ่ะตอนนี้ frame rate ขึ้นไป80กว่าแล้วนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะปรับได้ที่ medium แล้วรู้สึกว่า ลื่นขึ้นเยอะนะครับกับการเล่นว้าบ ผมว่ารถมันน่าจะคว่ำตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย เพราะฉะนั้นใครบอก Battlefield เหมือนจริงไม่จริงครับ <laughs> นี่ชน เพื่อนไม่ยิงชนให้ตายเอา โอเคก็ประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราออกมายิงให้ดูนี่ฮะพอหมุนให้ดูเลยว่าไม่กระตุกนะ เอายิงผิดคนไปยิงเพื่อน <coughs> ตายแล้วฮะ ก็ confirm ได้เลยตอนนี้เห็นป่ะ frame rate อยู่ที่80กว่า90เนี่ย เนี่ยฮะก็เมื่อกี้ตายไปเกิดมาแล้ว เนี่ยฮะผมมาสวัสดให้ดูอีกทีหนึ่ง medium มันเล่นได้เลยนะเพราะว่า frame rate แบบพุ่งมาแล้วคือมันไม่มีอาการหน่วงหรือว่ากระตุกอะไรให้เห็นแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปแอบแวบๆเราลองเล่นๆอีกนิดนึงแล้วแอบไปแวบๆดูความร้อนดีกว่าก่อนที่จะไป test เรื่องความร้อนจริงๆนะฮะ นี่ frame rate 70กว่า ไหนลองไปเจอผู้คนสิ มาสิมาสิ แวบ น้ำไม่พุ่งฮะ <laughs> เอาพุ่งนิดนึง นี่ อ่ะเราเอาไปดูความร้อนกัน นี่ฮะตอนนี้ใช้ไป โหอยู่ที่61องศาเซลเซียสตอนนี้ นี่คือแบบแวบออกมาดูเลยนะเดี๋ยวเราจะ test ความร้อนอีกแบบหนึ่ง นะครับในโปรแกรม FurMark นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรแกรม FurMark นะครับเราก็ เซตไว้เรียบร้อยแล้วนี่เป็น Extreme นะครับ Full Screen 1920 x 1080 นะครับ เราไปทดสอบกันว่าจะมีความร้อนระดับไหน ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจากการเล่นเกมนะครับ แน่นอนละว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นอยู่ที่ 42 องศา นะฮะเพราะตอนแรกที่เปิดครั้งแรกเลยก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 28 นะครับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ 24 25 เดี๋ยวเราจะทดสอบสักประมาณ 5 นาทีนะครับว่าอุณหภูมิจะอยู่ประมาณไหน นะฮะตอนนี้เขาขึ้นไปแล้วว่าเทม53 นะครับ ตอนนี้ GPU ก็วิ่งไปที่ 1,150 สูงสุดนะที่เห็นเมื่อกี้ โห วิ่งไป1นาทีแล้ว55องศา56ก็ทดสอบจนถึงประมาณ5นาทีนะจริงๆการเล่นทั่วไปเนี่ยมันแน่นอนละเป็นชั่วโมงแต่ว่าเราทดสอบแค่5นาทีเพราะอันนี้มันแบบจัดหนักเลยแล้วก็ เราดูในเรื่องของความร้อนอย่างเดียว ลักษณะการวางเคสอ่ะทะลุมา60เรียบร้อย max สูงสุดอยู่ที่60แต่ก็ยังวิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ58 59 60ตัวเคสที่วางอยู่ตอนนี้คือ เราจะวางข้างๆข้างๆโต๊ะนะครับ ก็จะทึบนิดนึงแต่ว่าลมก็พอผ่านได้ นะ61นะครับ ไม่น่าเกิน80นะให้เดา ผ่านไป2นาทีครึ่งตอนนี้ยังคงที่อยู่60ต้นๆนะครับ61 62 63คือการตั้งค่าพัดลมทุกอย่างเราไม่ได้ตั้งค่าผ่านทางซอฟต์แวร์ใดๆของทาง Galaxy นะฮะคือเราเสียบและใช้งานเลย ซึ่งพัดลมก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ
5 4 3 2
โอเคฮะตอนนี้อีก10วินาทีจะถึง5นาทีเราทดสอบแล้วรู้สึกว่าช่วง3นาทีครึ่งนะฮะจนถึง4นาทีเนี่ย มันมีการขึ้นมาเรื่อยๆทีละองศานะครับ เราจึงขอเปิดเลยไปอีกนิดนึงดีกว่าสักนาที2นาที อ่ะเพราะอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันจะอยู่ที่5 60 ต้นๆ61 62คือตอนนี้มันเด้งมาที่67แล้วสูงสุด ยังทรงอยู่ที่66 67ช่วงนาทีที่4จะอยู่ที่64 65นะฮะ ก็มีแววจะขึ้นเรื่อยๆนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มทรงๆอยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่าดูอย่างตัวกราฟมันจะค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้จะอยู่ที่ระดับ60หมดเลยนะครับยังไม่มีสูงมากกว่านี้ ก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ คือมันด้วยสิ่งที่ใหญ่และหนาแล้วนะฮะกับพัดลมน่าจะเป็นรอบสูงอยู่เพราะว่าเสียง ค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึงและเจ้าตัวนี้อย่าลืมว่าไม่ได้ต่อไฟนะครับเลยทำให้ไม่มีการกินไฟเพียงแค่60วัตต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากกับการกินไฟเมื่อไม่กินไฟมากแน่นอนละว่าความร้อนก็ไม่สูงมาก นะเด้งมา68แล้วเอาจะนิ่งไหมนิ่งไม่นิ่งขอฟันธงว่าประมาณ70แล้วกันความร้อนนะครับก็แล้วแต่อุณหภูมิ ของเพื่อนๆด้วยว่าอยู่ในห้องไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ห้องแอร์ โอเคแหละประมาณไม่เกิน70ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าอยู่ห้องภายนอกอาจจะ 75ถึง80ก็เป็นได้นะครับในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ หลังจากการเล่นเกม Battlefield 4 นะครับอย่างที่บอกตัว 750 Ti ตัวนี้ถือว่า ทำได้ดีเกินคาดนะกับในส่วนของ Ultra ซึ่ง Ultra เนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะว่าเล่นแล้ว คือเล่นได้ของผมนี่คือเล่นได้นะเล่นได้เลยแต่ว่าถ้าเอาความสนุกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่เพราะว่าค่า frame rate มันอยู่ที่ราวๆ30นะครับซึ่งเล่นแล้วมันจะดูแบบ กระชากนิดนึง ไม่ได้กระชากแบบเวอร์นะ แบบกระตุกนิดนึงเวลาสะบัดเมาส์แล้วว่า ดูแบบ ไปด้านข้างอย่างเงี้ยสะบัดเร็วๆ มันจะรู้เลยว่ามันจะมีแบบอาการแบบกระตุกนิดๆนะฮะ ต่อมาปรับที่ High High ค่า frame rate ก็พุ่งขึ้นนะ พุ่งขึ้นของเดิมประมาณ 10-20 ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้เหมือนกันครับ แต่ก็ยังมีนิดๆเลยอาการหน่วงนิดๆ กระตุกนิดๆ ให้แบบขัดใจ ก็คือถ้าเล่นเอาอรรถรสจริงๆ เอาสนุกจริงๆ เอา feel เลยนะ อยู่ที่ medium ครับ ในเรื่องของภาพนะครับ ก็จะแน่นอนแหละว่ามันลดหลั่นลงมานะฮะ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ไม่ว่าเราจะปรับ High หรือว่าปรับระดับสูงแค่ไหนนะฮะ เมื่ออรรถรสเราเล่นได้นะครับ เข้า in the game อ่ะคือง่ายๆว่าเล่นแล้วแบบลื่นเลยอย่างเงี้ย ยังไงฉากหรือว่าตัวละครจะคมชัดแค่ไหนเราก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกครับ เพราะว่าเราเล่นเราจะเจาะจงกับเนื้อเรื่องอย่างเดียว เอาละต่อมาเราพูดถึงความร้อน อย่างหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ การกินไฟก็จะแค่ 60 วัตต์เท่านั้น และความร้อนก็คุมได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ 68 นะฮะที่ผมเห็นเมื่อกี้สูงสุด ไม่น่าเกิน 75 อ่ะ ผมให้นะครับ กับห้องแอร์อย่างนี้นะ ห้องแอร์ที่ผมอยู่นี้ประมาณ 24-25 องศา นะครับ ก็ทดสอบไปประมาณ 7 นาที ถือว่าคุมความร้อนได้ดีครับ กับพัดลมจิ๋วตัวนี้กับ sink หนาๆ อย่างนี้นะฮะ เท่าที่ผมดูนะฮะ ตัว 750 Ti ตัวนี้ที่ออกมาเนี่ย ราคาไม่สูงมากนะ ถ้าเพื่อนมีงบแบบกลางๆ ถือว่าเป็นการ์ดระดับกลางที่ราคาไม่สูงมาก และถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียว อันนี้ของทาง Galaxy ที่เขามาทำมาเนี่ย จะบอกว่าตัว sink โอเค หน้าตามันอาจจะดูบ้านๆนิดนึง แต่ว่าในเรื่องของการประหยัดไฟกินไฟแค่ 60 วัตต์นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่ครอบคลุมนิดนึง ก็คือสามารถ เอาไปเล่นเกมในระดับที่อย่างที่บอก Battlefield 4 ที่กินสเปคได้นะฮะ ก็สำหรับการเจาะลึกการทดสอบเกม หรือว่าการทดสอบค่าต่างๆนะครับ แบบเจาะลึกเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับที่ Facebook Fanpage Complete Production ของเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมนายมาเฟียโนต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในการพรีวิวสินค้าครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ